สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยค่ะ คลิปนี้เรามาทำนายกันดีกว่าว่า ความสัมพันธ์แฟนเรากับมือที่สามจะเป็นยังไงบ้าง แนะนำเลยนะคะ ใครกำลังกุ้มใจอยู่ต้องดูคลิปนี้ค่ะ เพราะไม่น่าเชื่อว่าไพ่ออกมาโทนเดียวกันหมดเลย อ่ะ มา ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เลือกไพ่ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม และใบที่สี่ค่ะ มาลองทำนายว่า เฮ้ย เขาเป็นยังไงกันบ้างคู่นั้น อ่า นั่นแหละเนาะ อ่ะ มาเริ่มใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่หนึ่ง โอ้ คือจริงๆอ่ะ เหมือนเขายังสู้กันอยู่นะ คือเขายังแบบว่าพยายามอยู่นะคะ พยายามยึดติด พยายามแบบไม่ปล่อยวาง เออ คือมันเหมือนว่าความสัมพันธ์เขากับมือที่สาม มันเหมือนยังเริ่มเริ่มต้นกันอยู่ด้วย คือไม่ได้เรียบร้อย ไม่ได้แบบมีความรักเธอจะเธอจ๋า ไม่ใช่อย่างนั้นด้วยซ้ำนะคะ แต่มีลักษณะหันหลังให้กันด้วยนะ เออ เขาเรียกว่าประเภทแบบไม่ค่อยยอมกัน ไม่ค่อยยอมคนนะคะ ใครที่เลือกใบที่สองเนาะ นี่ความสัมพันธ์เขามีโอกาสที่จะพังได้นะ อาจจะเรื่องจากความไม่เข้าใจกัน เรื่องของความคิดที่ไม่ลงรอยกัน เรื่องของแบบเออในเรื่องของบ้านเนี้ยค่ะ อาจจะตกลงกันไม่ลงตัวเรื่องของการทำงานอะไรต่างๆนะคะ แต่ถามว่าเขามีปัญหาถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาใหญ่มากก็ตาม แต่เขาก็ยังหนีไปด้วยกันเห็นปะเนี่ยเขายังพร้อมสู้พร้อมอะไรอาจจะเป็นเพราะไม่รู้เป็นเพราะมีครอบครัวด้วยหรือเปล่า หรือมีลูกแล้วกันด้วยหรือเปล่านะคะ ค่ะมาดูกันใบที่สามค่ะ ความสัมพันธ์ของเขานี่เรียกว่าหยุดชะงักเลยนะคะ เขากับมือที่สามอะเรียกว่าบางครั้งมันเหมือนกับว่าอาจจะโดนผูกมัด ให้ต้องอยู่กับมือที่สามก็ได้ เช่นบางเช่นบางเรื่องอ่าเช่นถ่ายคลิปอ่าเช่นมีลูกด้วยกันก็ได้ หรือบางทีอยู่ห่างไกลกับเราอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นไอ้ทางนู้นก็แบบอ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็หรืออาจจะแบบว่าเอาอกเอาใจ มันก็เลยทำให้เขาไปไหนไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เลยแบบยังอยู่กับทางนั้นนะคะ ถามว่าจริงๆ ถ้าเขาปลดล็อกอ่ะ มันก็มีโอกาสกลับมานะ ไม่ใช่ว่ามีไม่มีโอกาส แต่อันเนี้ยเขาเรียกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะค่อนข้างนานเลยนะ เขากับมือที่สามอืม ค่ะใบที่สี่ค่ะ เนี่ย จริงๆเขากับมือที่สามอ่ะเขาอยากจะหยุดเหมือนกันนะ ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยบอกเลย เขารู้สึกว่าบางทีมันนอนไม่หลับ มันเครียดอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเขาอะค่ะ เออมันจะเข้ากันได้ทุกเรื่องไง แต่เขารู้สึกว่ามันไม่ไหวนะคะ เออเขารู้สึกว่าเฮ้ย มันมีแต่ปัญหาหนักอกเข้ามาในใจอะค่ะนะคะ อ่า ก็ถือว่าโอเคเนาะ ถ้าใครแบบว่า ใคร ใครเป็นเออในส่วนของ คนรักใช่ไหมคะ อ่ะอาจจะพอเห็นมือที่สามในชุดนี้ ก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันดี มันแบบว่าช่วยในเรื่องของจิตใจเรานะคะ อ่า ถ้าท่านไหนสน พึ่งก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ยังไงก็ขอให้เจอความรักที่ดี เจอคนรักที่ดี แล้วคนที่ใช่สำหรับคุณค่ะ ท่านไหนสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาได้นะคะ ที่เพจ YouTube TikTok ดูดวงผึ้งน้อยนะ มีคลิปต่างๆนะคะ แล้วก็เริ่มต้นการดูดวงก็คือ ห้าสิบเก้า บาท ทักมาสอบถามกันได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ